สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ บันทึกเกมการแข่งขันระหว่าง ท่านอาจารย์ไช้กับท่านอาจารย์ดำ นะครับ อาจารย์ไช้เดิน 25 22 อาจารย์ดำเดิน 81 นะครับ กระดานนี้เป็นกระดานที่4นะครับ กระดานที่3ท่านอาจารย์ดำ นะครับเป็นฝ่ายชนะไป แต่บันทึกเกมนะครับ ไม่ชัดเจนนะครับ ก็ไม่สามารถ ทำคลิปได้นะครับ ก็น่าเสียดาย ก็มาดูกระดานที่4เลยนะครับ อาจารย์ไช้ 27 23 นะครับเปิดหมากย่อ อาจารย์ดำ4มา8ครับ อาจารย์ไช้ 23 18 อาจารย์ดำ7มา10นะครับ อาจารย์ไช้ 29 25 อาจารย์ดำ5มา9นะครับ ก็ทั้งคู่เปิดหมากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ไช้เปิดเป็นหมาก สามเรียงก้อน อาจารย์ดำเปิดเป็นหมากทรงดาวนะครับ จังหวะนี้อาจารย์ไช้เดิน 25 21 อาจารย์ดำ82ครับ อาจารย์ไช้นะครับ 31 27 อาจารย์ดำ 12 16 จังหวะนี้อาจารย์ไช้เดิน 27 24 จังหวะนี้อาจารย์ดำรับด้วย2มา7นะครับ อาจารย์ไช้ 26 23 อาจารย์ดำ 16 20 นะครับเป็นกองโจรหลัง อาจารย์ไช้ 24 19 อาจารย์ดำ 9 13 ครับ อาจารย์ไช้ 19 ไป 16 อาจารย์ดำ 6 ไป 9 ครับ อาจารย์ไช้ 32 ไป 27 อาจารย์ดำ 1 มา 5 ครับ 28 24 ครับอาจารย์ไช้ จังหวะนี้อาจารย์ดำต่อครับ 94 ทั้งคู่กินครับคนละตัว อาจารย์ไช้แทรกกินครับ 22-18 จังหวะนี้นะครับหมากหงาย ต่อ 14-17 ไม่ได้นะครับจะแพ้นะครับ อาจารย์ดำปล่อยให้กินครับ 13-17 อาจารย์ไช้กินครับ อาจารย์ดำ17ไป22อาจารย์ไช้9ไป6ครับ อาจารย์ดำ22ไป25จังหวะนี้อาจารย์ไช้นะครับเดิน30ไป26อาจารย์ดำ เข้าฮอตตา30ครับ อาจารย์ไช้ 24-19 นะครับ ตรงนี้อาจารย์ดำแทรกกินเลยครับ 11-15 มาดูการแก้เกมของอาจารย์ไช้นะครับ อาจารย์ไช้โยนให้กินครับ 27-24 อาจารย์ดำกิน อาจารย์ไช้เข้ากินนะครับ6ไป1กินครับอาจารย์ไช้ จังหวะนี้นะครับ อาจารย์ดำเข้าฮอต32นะครับ ดูให้ดีนะครับจังหวะนี้ อาจารย์ไช้จะโดนกินฟรีนะครับ อาจารย์ไช้เดิน16ไป11ครับ ตรงนี้อาจารย์ดำต้องเลือกกินให้ดีนะครับ อาจารย์ดำเลือกกินนะครับ76นะครับกิน7ไป16ตรงนี้นะครับ ถ้าเอาฮอตกินก่อน นะครับ จะโดนต่อฮอตแบบนี้นะครับ หมากหงายก็จะแพ้ อาจารย์ดำเลือกกินมาทางนี้ครับ จังหวะนี้อาจารย์ไช้นะครับ เดินฮอตไป19อาจารย์ดำกินอีกทีนึงนะครับ อาจารย์ไช้กิน อาจารย์ดำกินนะครับ อาจารย์ไช้กิน กินกันหลายต่อนะครับ ท้ายตัวเหลือเท่ากันนะครับ อาจารย์ไช้เดิน3มา8อาจารย์ดำ นะครับเดิน26ไป13อาจารย์ไช้18 14อาจารย์ดำ13 17อาจารย์ไช้ลากฮอสไปตา3ครับ จังหวะนี้อาจารย์ดำต่อนะครับต่อเลยครับ ก็กระดานนี้นะครับ จบลงที่ผลเสมอกันของทั้งคู่นะครับ ก็ทำให้นะครับ ท่านอาจารย์ดำเป็นฝ่ายนำอยู่1กระดานนะครับในกระดานที่3ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายนะครับ ที่ไม่สามารถหามาให้ชมได้นะครับ บันทึกไม่ชัดจริงๆนะครับ กลัวจะเกิดการผิดพลาด ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคน ที่รับชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ